สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อ ตอนนี้เขาคิดว่าเราอะรู้สึกยังไงกับเขา มีให้เลือกทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยเนาะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้องคนนี้นะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ก่อนเนาะว่า ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาอะมันเป็นยังไงกันบ้าง ห้าดาบ ห้าเหรียญ ละหงละแหงเหรอ <laughs> หนึ่งดาบ Tower แปดเหรียญ โอเค ความสัมพันธ์ของกองเนี้ยนะ วันเนี้ยมันเป็นอะไรที่พูดจาแบบรุนแรง พูดจาแทงใจดำ พูดจาอะไรแบบ ค่อนข้างที่จะไม่เข้าหูกันและ รู้สึกมีการอารมณ์ร้อนติดขัดเรื่องการสื่อสารไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ไปแบบเหนื่อยไปแบบ รู้สึกเหมือนว่าคนนึงมีความสุขอีกคนนึงเฉยๆ อีกคนนึงรู้สึกแบบ ก็แล้วยังไง หาทางออกในความสัมพันธ์นี้ไม่เจอ แค่รู้สึกว่าตัวเราเองกับเขาอ่ะมันมีเรื่องราวหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่พูดคุยกันรู้เรื่องแล้วก็มีมุมมองที่ชอบเหมือนเหมือนกัน อาจจะเป็นงานอดิเรกเพลงหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเฉพาะด้านอ่ะ เออ ที่มีความชอบเหมือนเหมือนกัน มีข้อตกลงตกลงกันไว้แล้วทำให้ตัดขาดจากความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ ช่วงนี้มันอาจจะมีการตัดจบหรือมีการทะเลาะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มองว่าเกิดจากการสื่อสารนะ เดี๋ยวมันจะได้ปรับความเข้าใจกัน เพราะมันยังมีความผูกพันและยังอยากไปกันต่ออยู่ เพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์มากๆ ระวังคำพูดมากๆ คิดก่อนพูดเยอะๆ หรือบางอย่าง ถ้าคิดได้แล้วก็แบบจะพูดว่าไงดีอะไม่ต้องพูดเลยก็ได้ เพราะยิ่งพูดยิ่งทำให้เกิดปัญหา ขอเช็คลัคนาราศีก่อนนะ อ่ะ ถ้าจากที่ขึ้นหน้าไพ่ตรงเนี้ย ธาตุดินกับธาตุลม อืม พฤษภกันมังกร แล้วก็เมถุนตุลกุม อ่ะ ลัคนาราศีธนูนับตามไทยนะคะ เมษ พิจิก มังกร สิงห์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ขอดูก่อนว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปที่เขาเห็นอะ มันเป็นยังไง สิ่งที่เราแสดงออกให้เขาเห็นห้าไม้ Wheel of Fortune เด็กไม้ Knight ถือดาบ อัศวินดาบ แล้วก็ High Priestess สิ่งที่เราแสดงออกไปให้เขาเห็น เขารู้นะว่ารัก เขารู้แหละว่าชอบ แล้วเขาก็รู้ว่า เราอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา เราถูกใจเขา เรามีใจให้เขา เราเราอยากไปต่อในความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่า สิ่งที่เราแสดงออกไปแล้วเขารับรู้อะ จะบอกว่าตลกก็ตลกนะ บางทีมันก็ดูย้อนแย้งแล้วก็ดูสับสนกับตัวเองปะ รู้เขารู้ว่ารัก เขารู้ว่าอยากไปต่อ แต่ทำไมถึงดูเอาแต่ใจจังเลย ทำไมถึงไม่เข้าหาเขา ทำไมถึง ใจร้อนจังเลยมามาหายหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเอาแต่ใจตัวเอง บทอยากจะดีก็ดีสุดๆไปเลย บทอยากจะไม่คุยก็ไม่คุยไปเลย แล้วแล้วสรุปแล้วรักจริงไหม รู้สึกจริงไหม คือทำไมการกระทำกับ การแสดงออกมันขัดแย้งกันขนาดนี้ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขามอง action ของเราอะเขาก็รู้สึกว่าบางทีเราเองก็ทำอะไรไม่คิดอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์แปรปรวนเกินกว่าเหตุด้วยเขาดูเราไม่ออกนะ เอาจริงๆแล้วเขารู้สึกว่า เขาเดาเราแทบจะไม่ออกเลย เพราะว่า ด้วยความที่มันเจ้าอารมณ์เกินไปอะก็บอกแล้วว่าสิ่งที่เรา action ให้เขาเห็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า ย้อนแย้งในตัวเองแล้วก็ขัดสนไปหมดขัดสนเขาเรียกว่าอะไรอะขัดอะเออไม่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เรารู้สึกอะ อะ แล้วเขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา หกดาบ สองเหรียญ เจ็ดถ้วย เอ่อ The Fool ในถือไม้ ได้สำหรับเป็นสองไม้ เขาคิดว่าจริงๆแล้วตัวเราเองบางทีก็ คือความสัมพันธ์เนี้ยกล้าพูดได้เลยว่ามันไม่ราบรื่น แล้วบางทีเขาก็คิดว่าเราอาจจะ อยากออกจากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เขามองเรานะ เขามองว่าเรารู้สึกแบบ มีใจที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แต่ก็เธอเองก็ดูเบื่อนะในความสัมพันธ์นี้ เธอเหมือนจะรักเธอเธอเหมือนจะทำอะไรให้มันดีขึ้น เธอเหมือนจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อแต่บางมุมเธอก็ดูไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย ไม่แก้ไขปัญหา ฉันรู้ว่าเธออ่ะเออแบบมาหากันด้วยความคิดถึงบทจะคิดถึงอยากมาอยากทำอะไรก็ทำปุบปับเขาอะมองเราเป็นอย่างนี้เขามองว่าเรารู้สึกแบบนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่เขารู้เลยคือเราอ่ะไม่กล้าออกจากความสัมพันธ์นี้หรอกต่อให้จะออกไปก็ตาม เพราะตัวเราเองยังประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อให้เบื่อแค่ไหนก็ตามเขารู้สึกว่าเราเองมีการส่องส่องมองมองนะแต่ไม่ทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น แล้วเขาก็มองว่า คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย รอวันให้มีใครสักคนหนึ่งมาพาออกจากความสัมพันธ์ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดว่าเราอะรู้สึกกับเขา เออเขาคิดว่าเรารู้สึกว่า ตัวเราเองอะมีช้อยมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องง้อเขาได้เลย แต่ว่าณวันนี้มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัดกันไม่ได้เท่านั้นเอง มันก็เลยยังมีการติดต่อ มันก็เลยยังมีการมาหา มีความคิดถึง หรือมีการตามส่องตามดูอยู่อะอะงั้นแล้วจริงๆแล้วตัวเราเองรู้สึกยังไงกับเขาอะ เว้ย สองไม้ เราก็มองอยู่ปะ จริงๆเราเหมือน อยากจะทำให้มันพัฒนาความสัมพันธ์เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันอยู่ไกลกันหรือมันมีช่องว่างในความสัมพันธ์อยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล เราเองก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะอยากทำให้มันพัฒนาแต่บางทีมันก็ดูเหมือนจะไม่พัฒนาเลย เกิดจากการพูดจา จริงๆแล้วเราชอบเขาไหมเราเรารู้สึกว่าเขาคือพรหมลิขิตเราเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่า อันนี้ในความคิดเรานะ ตลกตรงที่ว่า เขาเหมือนคนที่ดูเราไม่ออก ส่วนเราเองก็รู้สึกว่าคนเนี้ยที่เราดีลด้วยเขาเจ้าชู้จังเลย เขาดูแบบ ดูมีช้อยมีตัวเลือกเหมือนกัน เขาก็มองว่าเรามีช้อยมีตัวเลือกต่างคนต่างมองกันอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่พูดกันไม่คุยกันทั้งที่จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะสื่อสารกันมากกว่านี้นะนึกออกปะ คือความรู้สึกเราจริงๆเราแบกความสัมพันธ์นี้ไว้หนักมาก รู้สึกมากตามส่องดูตลอดเลย อยากพูดคุยอยากคุยอะอยากให้เขาสนใจแล้วตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆหรือช่วงนี้ยุ่งงานก็ได้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าสังคมเก่งดูเจ้าชู้ดูแบบ ดู flirt เก่งเลยแหละ เราเองรู้สึกรักแต่ถ้ามันไม่ work เราพร้อมที่จะเดินออกมา มากๆฉะนั้นสิ่งที่ไพ่แนะนำนะวันนี้นะควรเน้นเรื่องการสื่อสารกันให้เยอะๆเยอะกว่านี้แล้วก็อยากให้เขาทำยังไงกับเราควรเปิดใจและควรทำสิ่งนั้นกับเขาก่อน ไม่งั้นตัวเขาเองอ่ะอาจจะไม่กล้าที่จะทำเพราะความสัมพันธ์นี้มันดูใจกันไม่ออกต่างคนต่างแบบเดาใจกันไม่ออกฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือการพูดกันตรงๆอ่ะมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น อาจจะมีการพยายามหนักมากในความสัมพันธ์จากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเนาะแต่ว่ามันมีอุปสรรคก็จริงแต่มันสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นได้ฉะนั้นจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตได้ถ้าพยายามกันมากพอไม่ใช่การพยายามอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเนาะสำหรับกองที่หนึ่งก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะกองที่สองคนที่เลือกน้องคนนี้นะ <laughs> น่ารัก โอเคเดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ก่อนนะ กองที่สอง ห้าถ้วย เก้าดาบ หกดาบ แปดไม้ สามดาบ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้หลักๆที่เห็นนะเป็นธาตุลมได้ แล้วก็จริงๆธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ เมถุนตุลกุม เอ่อ พิจิก เอ่อ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกแบบมองแต่ข้อเสียของกันและกัน หรือว่าน้อยใจ น้อยอกน้อยใจ มองแต่แบบความผิดพลาดของตัวเอง ฉันคงไม่ดี ฉันคงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีไม่ได้ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามีความเครียด เครียดมากกับความสัมพันธ์นี้ เก็บไว้คนเดียวไม่สามารถบอกใครได้ หรือไม่รู้ว่าจะบอกใคร เพราะว่าถ้าบอกไปอ่ะ คนนั้นที่เขาจะมาฟังหรือคนที่เราบอกให้ฟังอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือเราได้เลยในความสัมพันธ์นี้ ก็เลยทำได้แค่ว่าปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆ ไม่แก้ไขปัญหาด้วย มันมีปัญหานะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันมีเรื่องน้อยใจ มันมีเรื่องไม่เข้าใจกัน มันมีเรื่องที่แบบมองแต่ข้อผิดพลาดในความสัมพันธ์ ซึ่งมันไม่ได้ได้รับการเคลียร์ใจอะ ถามว่าสิ่งที่ดีมีไหม มีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ไปโฟกัสที่ตรงนั้นน่ะ ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ ไม่แก้ไข ไม่พูดคุย ไม่ทำให้มันดีขึ้น มันมีคนที่หนีปัญหาด้วยนะ เลือกที่จะไม่คุยอะเออ สุดท้ายมันก็วนมาที่ความเครียดคิดเยอะคิดมาก ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะเป็นรักสามเศร้า หรือรักที่ผิดหวัง รักที่อึดอัดใจ คำพูดแทงใจดำกัน บรรยากาศในความสัมพันธ์อึดอัด เจ็บไปรักไป เจ็บเดิมๆ toxic มากๆ ออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้ พยายามออกหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ออกไม่ได้ เจออะไรเดิมๆ หรือแอบรักแอบชอบมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีกำแพงสูง เน้นการสื่อสาร ทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่ แน่นอนว่ายังมีการส่องการมองการคุย การพูดจา การเจรจากันอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ หรือมันไม่พอใจในสิ่งที่คิดอ่ะ ก็เลยรู้สึกน้อยมากๆ เศร้ามากๆ หลักๆก็คุยแล้วก็เศร้า ก็เลยรู้สึกเหมือนไม่อยากคุยอ่ะ เออ อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นะ ขอเช็คลัคนาราศีหน่อยนะ เมถุนค่ะ ตุล <laughs> เมถุนตุลกุมเหรอ สิงห์ มังกร พฤษภ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าเรา action อะไรไปให้เขาเห็นบ้าง สิ่งที่มุมมองเขาอะต่อสิ่งที่เราทำอะมีอะไรบ้าง ดู ห้าไม้ สิบดาบ หนึ่งเหรียญ จริงๆแล้วอะ การกระทำ The Star การกระทำของเราไม่ได้แย่เลย แต่สำหรับเป็น Hermit การกระทำของเราจริงๆเราก็ทำให้เขารับรู้เหมือนกันนะว่ามีเขาคนเดียวรักเขาคนเดียวแบบฉันคุยกับเธอแค่คนเดียวค่อนข้างชัดเจนมากๆ แต่ตัวเราเองอะ เหมือนคนที่มีอารมณ์ติดมากๆอยู่ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่คุยหรอเอองั้นก็ไม่คุยเหมือนกันไม่ตามหรอเอองั้นก็ไม่ตามเหมือนกันไม่วุ่นวายหรอเออเออเออตามนั้นแล้วกัน กลายเป็นเขารับรู้ได้ว่าเราเองก็เริ่มที่จะมีกำแพงกับเขาแล้ว ต่อให้เรายังรู้สึกดียังรู้สึกรักยังอยากไปต่อยังอยากที่จะพูดคุยคุยได้ไหมคุยได้แต่ เขารู้สึกว่ามันมีเส้นบางๆที่กั้นเราไว้อยู่มันมีเส้นอะไรที่ขีดเราไว้อยู่ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันติดขัดไม่ราบรื่นแล้วก็เขามองว่าการกระทำบางอย่างของเราอะมันไม่ได้ออกมาจากใจอะมันเป็นอะไรที่ดูฝืนทำเนาะเธอไม่ได้อยากทำอันนี้นี่เธอไม่ได้อยากแสดงออกความรู้สึกแบบนี้นี่แต่เธอยังดันทำมันออกมา แต่ฉันก็รู้นะว่าเธอยังพยายามที่จะอยากไปต่อในความสัมพันธ์เธอยังให้โอกาสเธอยังให้ความหวังกันเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีการนิ่งเงียบต่างคนต่างอยู่อะแบบแทบจะไม่โดนตัวกันเลยหรือแทบจะไม่เจอกันเลยด้วยซ้ำเน้นความสัมพันธ์ทางด้านออนไลน์อะ ตัวเขาเองก็แบบรู้สึกว่า action เนี้ยที่เรา take ไปให้เขาเห็นก็คือการที่เรารักตัวเองมากขึ้น เราฮีลใจตัวเองได้เราเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเราเหมือนแบบเอาเวลามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองแต่ถ้าถามว่ายังเจ็บกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมยังเจ็บอยู่ยังรู้สึกอยู่ยัง toxic อยู่อันเนี้ยคือสิ่งที่เราแสดงให้เขาเห็นนะนะแล้วก็ขอดูหน่อยว่า เขาคิดว่า เรารู้สึกยังไงกับเขา เด็กเหรียญ Tower โอ้ยตาย แปดเหรียญ สามดาบ ในถือดาบใต้สำรับเป็น The Fool เขาคิดว่าเรารู้สึกเบื่อ <laughs> เธอเบื่อความสัมพันธ์นี้แล้วหรอเธอดูแบบยังไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่อยากที่จะลงเอยยังไม่อยากที่จะ มีความมั่นคงในความสัมพันธ์หรอ เขารู้สึกว่าเราเรามีใจให้เขาจริงเราชอบเขาจริงเราอยากไปต่อจริงแต่เราเองก็ บอกแล้วว่ามันเป็นความย้อนแย้งอยากไปต่อแต่ก็มีกำแพงสูงบางทีบางครั้งเราอาจจะเผลอแสดงออกไปว่าอยากทะเลาะด้วยจังเลย อันเนี้ยมันไม่ใช่อันเนี้ยมันเรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันอยากมีปัญหาเออนึกออกปะ เออเขารู้สึกว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปมันคือการผิดหวังยังไม่ได้ผิดหวังนี่ทำไมถึงแสดงออกไปว่าอกหักแล้วอะแล้วก็อารมณ์เราแปรปรวนมากๆเอาแต่ใจตัวเองแบบ บางทีพูดหรือทำอะไรก็ไม่คิดอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก เขามองว่า เราโฟกัส กับการหาเงินการดูแลตัวเอง ความรู้สึกที่มีให้เขาอะน้อยลงมากๆ หรือว่าการเข้าหาเขาอะ น้อยลงมากๆ อยากออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วหรอ หรือว่าทำไมถึงแบบ ดูไม่ใส่ใจกันเลย เธอผิดหวังอะไร เธอเศร้าอะไร ทั้งๆที่แบบ มันก็ยังน่าจะไปได้อีกอะ แต่เธอไม่ยอมพูดมันออกมา อันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าเรารู้สึกกับเขา เขารู้สึกว่าเราน้อย เขารู้ เขารับรู้เลย เขารู้สึกเหมือนเราแตกสลายบางสิ่งบางอย่างอะ ที่เขาอาจจะแสดงออกมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเรา อันนี้เขารู้สึกหมดเลยนะเว้ย เขารับรู้ เขามุมมองเขาที่มีต่อเรามันเป็นแบบนี้ เขาก็รู้สึกว่าแบบมัน เรา มันน่าจะมีปัญหาใหญ่หรือมีมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้วเราแบบอยากจะพูดหรือว่าอยากจะทะเลาะกับเขาอะ เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาคิดว่าเรารู้สึกกับเขา อืม เขารู้สึกว่าเราจะเริ่มมาใหม่หายและเราเริ่มจะทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นแล้วพูดจารุนแรงพูดจาแทงใจดำหรือบางทีเขาอาจจะมองว่า เราพยายามที่จะหาใครเข้ามาใหม่หรือเปล่า เพราะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วอะ อ่ะงั้นขอดูหน่อยว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงกับเขา โอ๊ยจริงๆแล้วเราก็รู้สึกชอบรู้สึกรักนะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่ได้ดั่งใจอะกล้าพูดได้เลยว่า เราจะ เราจะมีวิธีบอกเลิกเนียนๆอะ <laughs> เราอาจจะหาคนใหม่มา support รอไว้ก่อนแล้วเราจะทำตัวให้แบบว่า ให้แบบฉันไม่ผิดอะในความสัมพันธ์นี้ถ้าจะเลิกกันฉันต้องไม่ผิดเราแค่รู้สึกว่าเราชอบเขานะเราอยากเอาอกเอาใจแต่บางทีทำไมดูเหมือนเข้าหาแล้วพูดคุยแล้วเขาไม่คุยด้วยแล้วทำไมเขาดูแบบไม่อยากคุยไม่อยากสนใจเลยอันเนี้ยคือเหตุผลที่ทำให้เรานอยและทำให้เรารู้สึกแบบฉันน่าจะต้องผิดหวังแน่ๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเรานอยเราจมปักแต่ความผิดพลาดหรือเราจมปักแต่ข้อเสียในความสัมพันธ์อะแล้วเราเรารู้สึกดีกับเขามากๆรู้สึกอยากไปต่อรู้สึกว่าแบบ อยากให้เขาเข้ามาเอาอกเอาใจอะแต่เขาไม่ทำอะแล้วพอเขาทำอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจก็คือการเข้าหากันมาตามใจการมาเอาอกเอาใจอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบอยากทะเลาะอยากเลิกอยากมีปัญหาหรือว่านี่คือจุดเปลี่ยนหรือว่านี่คือแบบอุปสรรคใหญ่ของความสัมพันธ์นี้ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เรารู้สึกว่าตอนนี้ต่างคนต่างมีกำแพงตัวเขาเองอาจจะมุ่งมั่นในเรื่องการหาเงินทำงานส่วนเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเธอทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกคนเก่าๆฉันเคยทำแบบนี้แล้วสุดท้ายมันผิดหวังหรือ ถ้าเคยคุยกันแล้วการกระทำแบบนี้มันทำให้รู้สึกแบบไม่ชอบเลย toxic จังเลยเจ็บจังเลยไม่ไม่โอเคเลยกับอะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกอยากให้เขาเข้าหาอยากให้เขาเอาอกเอาใจอยากให้เขาแบบ ทำอะไรที่มันอ่อนหวานแบบ เออโรแมนติกหน่อยเข้าหาหน่อยนิดนึงก็ได้อย่าทำแบบนี้สิพอทำแบบ ไม่พูดคุยด้วยหรือว่านิ่งหรือว่าไปโฟกัสในงานที่ทำแล้วทำให้เรารู้สึกแบบไม่ได้รับความสำคัญอะเอออันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกแล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ตัวฉันเองฉันยังอยากประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยู่นะเพียงแต่สิ่งที่เราแสดงออกให้เขาเห็นนะมันคือ การไม่ยุ่งไม่งอแง การแบบเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองไปแล้ว เออสำหรับคนกองที่สองก็จบความ จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ กองที่สามน้องคนนี้คัพเค้ก โอเค เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนกองที่สามหน่อยนะคะ Tower ห้าเหรียญ สี่ไม้ King of Wands Knight ถือเหรียญ ได้สำหรับเป็นสิบถ้วย เอ่อ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ค่อนข้างที่จะชัด แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่แบบมีความผูกพันกันมากๆ มี feel แฟน feel ความเป็นครอบครัว รู้สึกรักกัน รู้สึก อ่อนโยน รู้สึกมีการเข้าหากันได้ดีมากๆ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มัน มีปัญหากันหรือเปล่าคะ มีการทะเลาะ มีการเลิกกันไปแล้วรอบนึง หรือมันมีปัญหาใหญ่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงโดยการที่แบบว่า อาจจะเคยรักกันมาดีๆ แล้วพอทะเลาะหรือเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ ตุ้ม <laughs> ระเบิด แล้วทำให้แยกออกมา แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิม การมองกันความรู้สึกอะไรต่างๆ มันรู้สึกเปลี่ยนไปหมดเลย เออ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่า มันมี การไปต่อระหองระแหง ทำตามหน้าที่ถ้าเป็นแฟนกันก็ไปตามหน้าที่เคยบอกเคยทำอะไรก็ทำตามนั้น ถ้าเป็นคนคุยก็ยังทำอะไรที่มันสม่ำเสมออยู่อะ เพียงแต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้แล้วในสิ่งที่ทำลงไป รู้สึกแบบว่าไปต่อกันยากจังเลย มีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวอีกคนนึงอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยสิ่งหนึ่งที่ยึดกันไว้เลยก็คือการ เอ่อแฟน feel เพื่อน คนคุย feel เพื่อน ความสบายใจ ความมั่นคงที่มีให้กัน เราเองอาจจะดีลกับคนที่บ้างานมากๆ เข้าสังคมเก่ง กินเที่ยวเก่ง แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเขาเองดูเจ้าชู้หรือเปล่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอะค่อนข้างที่จะรอบคอบ แล้วก็สม่ำเสมอกับเราอยู่นะ ขอเช็คลัคนาราศีหน่อยนะคะ นับตามไทยนะ เจมีไนน์ เมถุน เอ่อ พิจิก พฤษภ มังกร ตุล โอเค เราขอดูหน่อยว่าเขา มุเอ่อ การแสดงออกของเราที่เขาเห็นอะมันเป็นยังไง เออ ไม่รู้ว่าจะงงไหมอะ เขา เขารู้สึกว่า มุมมองที่เขามีต่อการแสดงออกของเรามันเป็นยังไงอะ เออ สิ่งที่เรา take action สิ่งที่เราทำไปอะไรอย่างเงี้ย ในสายตาเขาอะมันเป็นยังไงบ้าง Hierophant เด็กดาบ ไนท์ถือไม้ สองถ้วย Tower อืม ขยาย Tower ให้หน่อย อืม เออ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆสิ่งที่แสดงออกไปอ่ะ ก็รู้สึกเหมือนว่า เอ้ย ฉันยังรักเธออยู่ ฉันยังต้องการเธออยู่ ฉันยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับเธออยู่ เพียงแต่ว่าตัวฉันเองอ่ะ มันมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ เรียกได้ว่าหัวดื้อคนหนึ่งเลยที่ อันเนี้ยฉันจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วฉันจะไม่ยอมทำตามสิ่งที่เธอพูด ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆ ฉันจะไม่ยอมปรับ ฉันจะแบบ ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้เนี่ย ฉันเสียสละเพื่อความรักมากพอแล้ว ฉันย้ายมาอยู่กับเธอหรือฉันทำอะไรเพื่อเธอเยอะแยะมากมาย เธอดูที่การกระทำสิ เธอจะมาแบบว่าอยากให้ฉันพูดคำหวานเหรอ ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ฉัน ฉันรักเธอ ฉันแสดงออกอย่างเงี้ย เธอยังไม่รู้อีกเหรอ ฉันมาหาเธอด้วยความคิดถึง ฉันซื้อแบบ ซื้อของมาฝากหรือคอยอยู่ข้างๆเวลาที่เธอมีปัญหาคอยช่วยเธอแก้ไขปัญหา มันยังไม่พออีกเหรอ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เรา action ไปให้เขาเห็น แล้วเขารับรู้แบบนี้ เขารับรู้ด้วยว่าตอนนี้ดูเหมือนเรามีกำแพงตั้งไว้ให้เขาอะ ไม่รู้มันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นแล้วที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดการทะเลาะ เขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวเราเองแบบ <sighs> อยากจะทะเลาะจังเลย ทั้งๆที่มันไม่มีเรื่องอะไรเลยจริงๆแล้ว เราคิดมากไปเองหรือเปล่า หรือว่าเราอึดอัด หรือว่าเราเครียด หรือว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราแบบไม่ได้พูดออกมาแล้วทำให้รู้สึกแบบต้องทะเลาะ ต้องมีปัญหา ต้องบ้านแตกแน่ๆ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไง อ่ะ เขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาคะ เขาคิดว่าคนกองที่สามรู้สึกยังไงกับเขา เก้าถ้วย ห้าถ้วย แปดถ้วย เขารู้แหละว่าเรารัก emotional เยอะขนาดนี้ ถ้วยเยอะขนาดนี้ ควีนเหรียญ อืม The Moon เขารู้สึกว่าเราเบื่อ อยากออกนอกสถานที่ อยากไปเที่ยว อยากเปลี่ยนสถานที่ด้วยกันบ้าง สิ่งที่เขาคิดว่าเรารู้สึกก็คือ เธอมอง เธอ เธอ คนกองที่สามอะ มองว่าเขาเจ้าชู้เหรอ มองว่าเขาไม่รู้จักพอเหรอ อืม น้อยใจอะไรหรือเปล่าในตอนนี้คนกองที่สาม ทำไมดูแบบจมปักกับสิ่งเก่าๆ จมปักกับข้อผิดพลาด ไม่ว่าเขาจะ offer อะไรเข้ามาคนกองที่สามก็ดูแบบ เออ ไว้ก่อน เบื่อมากเลย ไม่สนใจ ดูค่อนข้างนิ่ง ดูแบบ ไม่สนใจอะไรที่เขาเสนอมาให้หรือเขาเข้าหาเลย แต่รู้นะ เขารู้ว่ารัก เขารู้ว่ายังรู้สึกดีอยู่ ตอนเนี้ยเขาคิดว่าคนกองที่สามรู้สึกอยากทิ้งความสัมพันธ์นี้ อยากหันหลังออก อยากแบบ อยากไปพักแบบ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีแค่ไหน คนกองที่สามจะไม่เอาแล้วหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ใช่ ก็ยังเอาอยู่ เขา คือมันเป็นความคิดแบบเนี้ย เขาคิดว่า โอ้โห ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วมันมีปัญหาจังเลยเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วทะเลาะกันจังเลยเนาะ ไม่ค่อยได้เจอแล้วพูดจาไม่ค่อยดีเลยเนาะ หรืออยู่ใกล้บางทีก็เหมือนอยู่ไกลแบบความสัมพันธ์มันทำไมดู ใจ ใจมันห่างกันขึ้นหรอ เธอห่างขึ้นหรอ เธอรักฉันรู้แต่ว่าทำไมเธอดูแบบ พอมัน มี energy ความนอยแล้วมันก็รู้สึกว่า ไม่แฮปปี้อ่ะ เขารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับการที่อยู่ตรงนี้ แต่เราก็ยังอยากอยู่ เราก็ยังเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่าอยู่ เขามองว่าคนกองที่สามเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้วรู้สึกว่าการไปต่อกับความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะยาก อืม หนทางในการไปต่อยากมาก กลัวคนนินทากลัวโดนว่า หรือกลัวคนเอาไปพูดถึงไม่ดี อยากที่จะออกจากปัญหา อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือถ้ามันมีปัญหาอยากหลุดพ้นน่ะ เข้าใจปะ แต่คนกองที่สามก็ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นครอบครัวกันใช่ไหม มันยังผูกพันกันใช่ไหม เธอก็เลยยังไม่ออกจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเวลาเจอกัน มัน เธอให้ความรู้สึกแตกต่างนะ คนกองที่สาม ถ้าไม่ได้อยู่ในการรู้สึกน้อย รู้สึกคุย คุยก็แบบคุยส่งๆ หรือคุยด้วยอารมณ์น้อย เข้าใจปะ มันส่งพลังงานนี้ถึงเขามาก แต่พออยู่ด้วยกันคนกองที่สามแฮปปี้มาก มีความสุขเข้าสังคมเก่ง พูดคุยดูดีแบบ ทุกอย่างมัน flow ไปหมดเลย ซึ่งเขาก็รู้สึก เออ ทำไมอะ เออ แต่เธอก็ยังเห็นว่าฉันยังมีความสำคัญกับเธอไม่ใช่เหรอ แล้วเธอเป็นอะไร อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากรู้นะ เขาอะ ถ้าทะเลาะกันหรือถ้ามันมีปัญหาว่าคนกองที่สามอยากจะเดินออก เขาจะหาเรื่อง เช่น ตอนเนี้ย แทบจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือเรา action ไปแบบตอบอือตอบอืมหรือ หรือแบบไม่อยากคุยอะ เขาของคนกองที่สามจะเป็น feel แบบว่า เธอปรึกษานี้หน่อยสิ เนี่ยเรามีปัญหานี้นะ เอาปัญหาเข้ามา แล้วแล้วเขารู้ว่าเราจะช่วยแก้ไข แล้วเขารู้ว่าเราจะแบบ เราจะไม่ทิ้งเขาอะ นึกออกปะ อ่ะ จริงๆแล้ว แล้วเรารู้สึกยังไงกับเขาอะ <laughs> หกดาบ เฮ้ย Wheel of Fortune เราเองก็ยังไม่ได้แน่ใจในความสัมพันธ์เราไม่ใช่หรอ สองดาบ สามไม้ หนึ่งดาบ เอ้ย Queen ดาบ ได้สำหรับเป็น The Hermit คนกองที่สามพูดตรงๆว่าก็ยังไม่ได้แน่ใจในความรู้สึกตัวเองเหมือนกัน และพูดตรงๆกว่านั้นอีกเราเองก็อยากออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราลังเลเราโลเลเราตัดสินใจไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเธอรักฉันจริง ถ้าเธอรู้สึกดีจริงๆมันต้องแสดงออกสิไม่ใช่ไม่ใส่ใจกันแบบนี้ยิ่งเธอไม่ใส่ใจหรือยิ่งทำให้ฉันสับสนหรือว่าเกิดแบบ เกิดเกิดความสับสนเกิดมีทางเลือกขึ้นมาเออนึกออกปะ คนกองที่สามบอกว่า ช่วงนี้ฉันมีกำแพงกับเธอสูง ฉันรู้สึกไม่แน่ใจจริงๆ ฉันแบบ ลังเลไม่รู้ว่าจะเอายังไง ฉันรู้สึกเครียดมืดแปดด้านกับความสัมพันธ์นี้หาทางออกไม่เจอเลย แล้วก็ไม่อยากพูดคุยเลย ไม่ค่อยอยากเอาอารมณ์ตัวเองตอนเหวี่ยงตอนวีนตอนนี้เข้ามาคุยสักเท่าไหร่ เราเองรู้สึกแบบ อยากเก็บตัวก่อน อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆในพื้นที่ตัวเองก่อนแบบ ไม่ค่อยอยากจะเข้าหาเขาสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตและพัฒนาอยู่นะ เพียงแต่ว่ายังหาจุดในการไปของตรงนั้นน่ะไม่เจอ เออ ช่วงนี้ก็จะอารมณ์แปรปรวนนิดนึงเนาะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วความสัมพันธ์นี้ถ้าดีก็ดีสุดได้พักหนึ่ง แล้วถ้าแย่ก็แย่สุดได้พักหนึ่ง มันไม่มีอะไรที่แบบ จะอยู่ตลอดไปอะเนาะ ฉะนั้นลองปรับเรื่องการสื่อสาร แล้วก็คนกองที่สามก็ลองหย่อนเรื่องความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันแบบ เธอดุเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนกองที่สามลองปรับดูนะ เพราะก็ยังเชื่อว่ายังรักอยู่ แต่รักในที่นี้ของคนกองที่สามคือเริ่มที่จะเอาเหตุผลมาเหนืออารมณ์แล้วนะ ถ้ารู้สึกว่ามุมมองตอนนี้เราไปต่อเราคุยต่อมันไม่มีโอกาสได้ลงเอยกันแน่นอน คนกองที่สามมีโอกาสตัดสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็ดุมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่มาส่องเนี่ย เออหรือเขาที่เรา อยากรู้ยังไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเราก็เลยบอกได้เลยว่ากองที่สามอาจจะไม่เอาความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ โอเคค่ะสำหรับกองที่สามก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ